มูลนิธิโพธิปัญญานะคะและโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์นำโดยคุณสลันนะคะประธานมูลนิธิโพธิปัญญาในฐานะประธานดำเนินงานและดร.โก้ธีรศักดิ์นะคะประธานฝ่ายจัดหารายได้ได้จัดให้มีงานห่มผ้าพระมหาเจดีย์นะคะบนยอดบรมพตภูเขาทองพร้อมด้วยการแถลงข่าวนะคะโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์รุ่นที่ห้านะคะนำพาเยาวชนไทยจำนวน สามสิบ คนนะคะเดินทางไปบรรพชาสามเณรและจาริกปฏิบัติบูชานะคะณสถานที่ต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาณประเทศอินเดียและก็เนปาลในระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้โดยมีคุณภัทราวดีนะคะกรรมการมูลนิธิโพธิปัญญารวมโดยเหล่าบรรดาคนดังใจบุญนะคะอย่างคุณกิ๊กมายุลินคุณแนนปารณีนะคะ Missus Thailand World Photogenic สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็อีกมากมายเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เรามีโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ คือจะนำเด็กๆนะคะอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีนะคะไปบรรพชาสามเณรที่ประเทศอินเดียเนปาล แล้วก็จาริกปฏิบัติบูชาไปสังเวณียสถานทั้งสี่ตำบลนะคะ เราก็เลยคิดว่างานห่มผ้าปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆที่กำลังจะไปบวชเณรที่อินเดียในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ ที่ประเทศอินเดียเนปาลให้เด็กๆได้มีโอกาสมาร่วมบุญเดินทางไปบรรพชาสามเณรที่ประเทศอินเดียเนปาลค่ะ เรามีกำหนดที่จะให้เด็กๆไปร่วม บรรพชาสามเณร สามสิบ รูปนะคะ เอ่อ เป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้ก็ สามสิบ รูปเช่นกันค่ะ เราเปิดโอกาสนะคะให้เด็กๆ เอ่อ ที่สนใจทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าใฝ่ใจในพระพุทธศาสนาเห็นว่าหลักธรรมคำสอนเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เด็กๆสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ เราจะมีเพจชื่อโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ ติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะคะ เราก็อยากจะจูงใจให้เด็กๆเนี่ยได้ไป บรรพชาที่ประเทศอินเดียเนปาลโดยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้นะคะ เอ่อ เด็กๆมา ได้ด้วยความสมัครใจ แล้วก็ทางโครงการสนับสนุนทุกอย่างค่ะ โครงการนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จัดมาแล้ว สี่ รุ่น แล้วก็ว่างเว้นไป สาม ปี เนื่องจากว่ามี โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ มาปีนี้เนี่ยเรามองเห็นนะคะว่าปัญหาเกิดขึ้นกับเด็กๆเยอะมากเลยนะคะ เด็กๆเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโลกโซเชียลนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทางมือถือ ทำให้เด็กๆเนี่ยติด ติดเกม ติดมือถือ แล้วสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราปล่อยให้เด็กๆเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สังคมของเราก็คงจะลำบาก เด็กเหล่านี้จะเป็นอนาคตของประเทศ เขาจะต้องเป็นคนที่มาดูแลสังคม เราควรจะช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ คงไม่ใช่ภาระหรือความรับผิดชอบของโครงการแต่ฝ่ายเดียวนะคะ เราก็พยายามที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนทั่วไป รวมทั้งสาธุชนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้มาร่วมมือกันนะคะ มาช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้เด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมีคุณธรรม สามารถนำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ในขณะเดียวกันก็รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ เราจัดมาสี่รุ่นนะคะ ต้องบอกว่าพบความอัศจรรย์มหัศจรรย์เนี่ยเป็นระยะระยะนะคะ ตั้งแต่ที่เราเจอเด็กเนี่ยป่วยเจ็บนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เด็กก็รองที่จะมาบวชนะคะ ปรากฏว่าโรคที่เรียกว่าโรคกรรมอะค่ะ มันหายไปได้เองนะคะ แล้วก็เด็กบางคนเนี่ยทำสมาธิแล้วพบความสุขอะไรบางอย่าง ก็อยากจะมาทางพระพุทธศาสนา มีเด็กที่ขอบวชตลอดชีวิตหลังจากจบโครงการของเรานะคะ สิ่งที่พบว่ามันอัศจรรย์ก็คือว่าในวันลาศึก เด็กๆทุกคนร้องห่มร้องไห้นะคะ กอดพระกอดเอ่อ เอ่อกรรมการนะคะ บอกว่าไม่อยากศึก อันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีความสุข ครั้งหนึ่งในชีวิตลองไปที่ประเทศอินเดีย สิ่งที่ฝังจำอยู่ในเด็กนี่นะคือสิ่งที่ดีที่สุด เขาสามารถที่จะนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตของเขา ในการไปอินเดียครั้งนี้นะคะ คือให้เวลา สิบสอง วันนะคะ ใน สิบสอง วันนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเด็กๆตัดภาระทางโลกนะคะ แล้วเราก็ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ไม่ว่าจะโทรกลับหาผู้ปกครองหรืออะไรก็ตาม เราจะมีเครื่องมือให้นะคะ แต่ละสถานที่ที่พาไปก็คือที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ก็คือสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพาน ทั้งสี่สถานที่นี้เด็กๆได้ศึกษาเห็นของจริง ได้ศึกษาพุทธประวัติ ได้ศึกษาธรรมนะคะ ที่เป็นของแท้นะคะ และของจริงจากต้นกำเนิด เหล่านี้เนี่ยมันหาไม่ได้ในสถานศึกษาที่ไหนก็ตาม ก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมนะคะ ร่วมบุญ ช่วยกันสนับสนุนด้วยปัจจัยนะคะ หรือสิ่งใดก็ได้นะคะ กำลังกายกำลังใจก็สามารถที่จะช่วยกันได้ เป็นจิตอาสาก็ได้นะคะ การร่วมปัจจัยนั้นเนี่ยเราก็จะมีบัญชีนะคะของโครงการปลูกต้นกล้า โพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ ซึ่งดูได้จากเพจนะคะ ของของโครงการนี้ อย่างที่เรียนว่าโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ เรามีเป้าประสงค์หลักนะคะ ที่อยากจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ให้มีคุณธรรม แล้วก็มีปัญญาในการที่จะดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจเนี้ยเราก็จึง ไม่แสวงหาผลกำไร ก็คือ ทุกเงินบริจาคที่สนับสนุนมา เรามอบให้กับเด็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าในการเดินทางไปแต่ละครั้งเนี่ยเด็กจะมีต้นทุนค่าใช้จ่าย เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ามากๆกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเติบโตต่อไปเป็นคนดี เป็นคนมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สามารถสร้างสรรค์สังคมได้ค่ะ โครงการยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะสนับสนุนขอให้สมัครมานะคะ เราก็ดำเนินการจัด ทุกปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เด็กๆที่สนใจสมัครมาได้ทางเพจของโครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่แบบว่าทางมูลนิธิโพธิปัญญา ซึ่งตัวพี่โก้เองเนี่ยเป็นรองประธานมูลนิธิ แล้วก็เป็นประธานฝ่ายจัดหาทุน ซึ่งจัดดำเนินการมาได้ แปด ปีแล้ว แต่เนี่ยจะมาห่มกันทุกปีช่วงเดือนอย่างเงี้ยค่ะต้นเดือนกันยายน แล้วก็ได้พี่กิ๊กมยุรินทร์นะคะ เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เนี้ยก็เลยเป็นโอกาสดีด้วยจะมีการแถลงข่าวนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าจะพาเด็กๆไปบวชเณรเป็นรุ่นที่ห้าต้องบอกเลยว่าโครงการหรือมูลนิธิของเราเนี่ยปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์เนี่ยนะครับไม่เก็บเงินไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และก็เป็นโครงการแรกโครงการเดียวที่พาเด็กหรือว่าเยาวชนไปบวชสามเณรที่ประเทศอินเดียไปสี่สังเวชนียสถานนะฮะแล้วก็เออเรารู้สึกว่าแต่ละครั้งที่จัดงานเนี่ยเด็กๆเขาโตขึ้นแล้วก็มีสมาธิเรียนเก่งและกลับไปเป็นบุตรที่เอ่อเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรของครอบครัวนั้นๆนะวันนี้ก็แบบมาหลายคนนะครับไม่ว่าจะแบบเป็นทางทีมของมิสซิสคุณคิตตี้นะคะจัดมานะคะนี่ก็ล่าสุดเลยมิสซิสนะคะ Tourism Thailand นะคะเอ่อน้องหมวยนะคะแล้วก็มีพี่กิ๊กมายุรินและนี่ก็มีอาจารย์
ค่ะ
น้องนัทแฟนพันธุ์แท้ครับ
น้องนัทนะแฟนพันธุ์แท้จตุคามแล้วก็
จตุคามครับ
Miss Photogenic นะคะ
มาช่วยงานโก้ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็ได้เห็นเด็กๆเขามีความตั้งใจรวมถึงผู้ปกครองด้วยเพราะเวลาเรามาพัฒนาเนี่ยไม่ได้พัฒนาเฉพาะเด็กนะคะหรือว่าเยาวชนคุณพ่อคุณแม่ต้องมาเข้าคอร์สด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างครอบครัวคุณธรรมครอบครัวโพธิปัญญาอย่างแท้จริงนะคะ
จริงๆแล้วนอกจากตัวที่เป็นเด็กที่จะไปบวชนะครับเราก็จะมีเหมือนกับเป็นจัดคาราวานบุญ
ค่ะ
สำหรับคนที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะไปสี่สังเวชนีแต่ไม่รู้ว่าจะไปกับใคร หรือจะเดินทางยากลำบากไหมมาปรึกษากับเราได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกจำนวน
ประมาณสักสิบประมาณสักสิบที่ไม่ถึงสิบที่ค่ะ
เล็กน้อย ไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือว่าลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook Page ของเรา ชื่อว่าปลูกต้นกล้าโพธิปัญญา หรือว่าพิมพ์คำว่ามูลนิธิโพธิปัญญานะครับ ก็เข้าไปดูข้อมูลได้ เราจะอัปเดตว่าเอ๊ะเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าไม่ใช่มาแล้วจบนะครับ ทุกๆเดือนตุลา คือแต่ละช่วงเวลาเราก็จะมีออกกิจกรรมทำบุญ แล้วก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเนี่ยเอ่อเข้าวัดนะครับ ก็ได้พี่กิ๊กด้วย แล้วก็ได้น้องๆ หรือว่าศิลปินดาราหลายๆคนเลยตอนนี้รวมเป็นปึกแผ่น เพราะว่าโครงการหรือว่ามูลนิธิเปิดมา แปด ปีแล้ว ต้องบอกว่าอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วย บางทีเราก็ไลฟ์ช่วงสวดมนต์นะครับ ไปให้คนทางบ้านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
เห็นพลังของความศรัทธานะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมาก
หมวยเนี่ยมีลูกชายสองคน หมวยคิดว่าเราอยู่ในเมืองพุทธอะค่ะหมวยคิดว่ายังไงในอนาคตข้างหน้าหมวยต้องขอเข้าโครงการพี่โก้ด้วย
ด้วยความยินดีครับสาธุครับ
พาน้องมาค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนี่ร่วมบริจาคไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
โอ้ยสาธุ
บาท จุดสิบเอ็ดสตางค์
ปลื้มใจมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่ได้มาทำบุญแบบนี้
พุทธศาสนิกชนท่านใดอยากจะร่วมบุญนะคะ ก็เรียนเชิญเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีให้นะคะ ต้องเรียนว่าการไปร่วมสีสังเวยเนี่ยทุกอย่างก็เป็นราคาต้นทุนหมด ไม่ได้มีคือเรามูลนิธิของเราไม่ได้มีการแบบค้ากำไรใด ๆนะคะ ทุกอย่างทำเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมบุญอยากจะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพในการบวชสามเณรนะคะ ก็เรียนเชิญตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ แต่ว่าตอนที่ทำก็ขอให้ตั้งจิตให้ดีนะคะ ว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อเยาวชนของเราที่สำคัญคือเราจะได้ช่วยอุปถัมภ์อุปถัมภ์ดูแลพระศาสนาสืบไปนะคะ อนุโมทนาล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สา
สาธุค่ะ
ธุ โครงการนี้เกิดจากคุณสรันนะครับ แล้วก็พี่พัฒน์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ และเล็งเห็นว่าเยาวชนควรจะมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ยิ่งเด็กๆกว่าจะเขาใช้อายุถึง หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่รู้ใจเขาไปอยู่ไหนแล้ว แต่เรามาเริ่มใจเขาวันนี้นะครับ สร้างใจเขาแข็งแรง โดยมีพระพุทธศาสนาเนี่ยอบอุ้มจิตใจเขาเพจนะครับ ปลูกต้นกล้าโพธิปัญญา หรือว่ามูลนิธิโพธิปัญญา search ก็เจอแล้วครับ เจอหน้าโก้ เจอหน้าพี่กิ๊ก แล้วก็เจอหน้าผู้ใจบุญอีกหลายๆคน ก็เป็นโครงการดีๆที่เด็กๆหลายๆคนอยากจะมานะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่า ทุกคนจะได้ไปอินเดียหมด อยากให้ลูกนั่งเครื่องบินครั้งแรกไปอินเดียไม่ใช่นะครับ คือเด็กที่มาแต่ละคนเนี่ยบางทีเขามีของเก่ามาอยู่แล้ว เราจะเห็นเลยว่าเด็กคนนี้เขาตั้งใจ เขาอยากจะไปแดนพระพุทธภูมิ หรือว่าเขาเรียนวิชาพุทธศาสนา แล้วอยากรู้ว่าลุมพินีสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นยังไง พุทธคยา พระพุทธเมตตาที่คนทั่วโลกหลั่งไหลไปขอพรเป็นอย่างไร พูดแล้วยังขนลุกสำหรับคนที่แบบได้มีโอกาสไปเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ว่าใครที่ได้เหยียบดินแดนของพระพุทธองค์เนี่ยก็ในชีวิตก็เหมือนทำ insurance นะครับ คือไม่ตกสู่แดนอบายภูมิแน่นอน ที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วกันเนาะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
แต่สำหรับน้องเณรที่อยากจะไปบวชสำหรับปีหน้าเราต้องรับปีหน้าปีใช่ค่ะ
ครับ ซีซั่นนี้ไม่ทันแล้วสำหรับเด็ก แต่ถ้าปีหน้าเนี่ยต้องเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมาดูหลักเกณฑ์
ไงปีหน้านะคะอย่าลืมนะคะเข้าติดตามที่เพจของมูลนิธิได้เลยนะคะแล้วก็ผู้ปกครองท่านใดสนใจนะคะอยากจะพาบุตรหลานมาไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยนะคะเพราะว่าทางเราก็เต็มที่ประชาสัมพันธ์บอกบุญทุกๆคนให้ได้ร่วมบุญนะคะขอเพียงมีแรงใจมีความตั้งใจมีศรัทธาเต็มที่เราจะไปอินเดียด้วยกันไปหาพระพุทธเจ้ากันนะคะ
ใช่ครับ
และสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ สามารถร่วมส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเยาวชนรุ่นที่ ห้า ด้วยการเป็นเจ้าภาพบรรพชาสามเณรรูปละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือว่าตามกำลังศรัทธาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ หนึ่ง สาม หก สอง หก สอง สอง เก้า เจ็ด หก ชื่อบัญชีนะคะ โครงการปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์นั่นเองค่ะ